สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม Mark Thawin ครับ
และดิฉันอลิซาเบธแซดเลอร์
พบกับเราสองคนกับรายการ Head to Toe Go Green นะครับ
ใช่แล้วค่ะ พบกับพี่มาร์คและลิซ่าแบบนี้นะคะ ทุกวันอาทิตย์ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ ทางช่อง ที เอ็น เอ็น สอง นั่นเองค่ะใครที่อยากจะเกาะติดนะคะ
ครับ
หรือว่าอยากจะเป็นผู้นำเรื่องของเทรนด์แฟชั่นเนี่ย ต้องติดตามรายการนี้ของเราทุกสัปดาห์เลยนะคะ
ครับ
ว่าแต่ว่าวันนี้พี่มาร์คไฮไลท์ของรายการเรามีอะไรบ้างคะ
ก็ช่วง Head นะครับ พี่จะมีแบบผมบ๊อบต่างๆ มาต้อนรับซัมเมอร์กัน
โอ้โห เรียกว่านี่กำลังจะพ้นเดือนแห่งความรักไป นี่ใครอยากจะล้ำไปถึงเดือนมีนา
ใช่ ต้องติดตามเรา
จนถึงช่วงซัมเมอร์
ใช่
ต้องชมนะคะห้ามพลาดเด็ดขาดเลยทีเดียว
ครับ ดูดูนี่สีผมสีผมเห็นไหมฮะ
อ๋อ สีอะไรคะพี่
ต้อนรับซัมเมอร์สีน้ำทะเลครับ
โอ้ เป็นช่วงที่คนจะแบบไปเซนต์โทเพลแล้วก็ไปเมดิเตอร์เรเนียนเพื่อที่จะ
ใช่ พอเห็นแล้วรู้สึกเย็นรู้สึกแบบว่ามันจะรู้สึกแบบเออชุ่มชื่น
เออจริงๆ กระบี่หลีเป๊ะก็โอเคนะพี่บ้านเราไปอย่างนี้เลยอุ้ยถ่ายรูปมาสวยมาก
ครับ ใช่
นะคะ ส่วนช่วง body ของเรานะคะ ใครที่นี่อยากจะไปโชว์หุ่นรับซัมเมอร์นะ
อืม
แต่มีปัญหาเรื่องของต้นแขนนี่ไม่กระชับ ไม่ต้องกลัวค่ะ ช่วง body ของเราจะมีเทคนิคการออกกำลังกายนะคะ ที่จะมากระชับสัดส่วนนี่ช่วงนี้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นะคะ ส่วนช่วง Toe วันนี้
ช่วงโทรนะครับ อาจารย์น้อยณภัสวรรณจีรานนท์ของเรานะครับ จะมาแนะนำวิธีการเข้าสังคมโดยใช้กริยามารยาทที่ถูกต้องนะครับ
ค่ะ อืมแล้วก็มีเทคนิคเรื่องของการดูแลบุคลิกภาพมาฝากกัน
ใช่ครับ
อีกเช่นเคยด้วย ส่วนช่วง Tail ค่ะ
ช่วงเทลพบกับอาจารย์เซนมายาชาญครับ
และช่วงสุดท้าย Go Green
ครับ ครับ ช่วง Go Green ของเราพบกับเซเลบริตี้คนดังนะครับ
ค่ะ ที่จะมาเผยเคล็ดลับในการดูแลการลดโลกร้อนใน่แบบของเขานะคะ
ใช
ทั้งหมดนี้นะคะ สาระและบันเทิงนะคะ จะได้ชมกันแน่นอนในช่วงหน้าในรายการ Head to Toe Go Green ค่ะ มาที่ช่วงแรกของรายการค่ะ ช่วง Head ค่ะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของผมบ๊อบใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ อย่างที่บอกนะครับเอ่อปีนี้เรื่องของ summer นะครับยังผมบ๊อบเนี่ยยังมาแรงอยู่
ค่ะ โอ้เป็นเทรนด์ที่มาเลย
นะครับ ใช่ ยังมีเรื่องของในรายละเอียดของ graduation หรือการ layer ด้วย
อืม
แต่วันนี้พี่จะมาพูดถึงทรงบ๊อบ
ค่ะ
one length bob
เป็น one length bob เป็นยังไงคะพี่
ใช่ ก็จะมาอธิบายว่ารูปหน้าแบบไหนเหมาะหรือว่าแบบไหนไม่เหมาะนะครับ
อืม
สภาพผมยังไงเหมาะทำและดีดีสมควรทำ
อืม จะเหมาะกับรูปหน้าของเราด้วยหรือเปล่า
ถูกต้องและน้องลิซ่าเคยไว้ผมบ๊อบหรือเปล่าครับ
เคยค่ะ โห หนูล้ำมาตั้งแต่ปหนึ่งแล้วค่ะพี่ แม่จับตัดฮึบอย่างนี้
อืม
ถือว่าเป็น one length ไหมคะพี่มันเท่ากันหมดเลย
มันไม่ใช่ครับ เพราะว่า one length นี่คือเท่าตั้งแต่เส้นหน้ายันเส้นหลังนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าเผื่อเป็นแบบบ๊อบสมัยเด็กๆนี้จะเป็นลักษณะว่าสั้นตรงติ่งหูแล้วก็ค่อยยาวมาถึงท้ายทอยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อืมเหมือนช่างตัดผมอารมณ์เสียค่ะตัดให้นักเรียนแบบฮะ
เออใช่ อยากไว้
<laughs> ไม่สนใจอนาคตเด็กเลย
อยากอยากย้อนวัยไหมครับ
โอ้ยแล้วมันจะได้เหรอพี่อายุปูนนี้แล้ว
ครับ
ก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ
เป็นไปได้ครับ
มันไม่ได้มีบ๊อบนักเรียนอย่างเดียวนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นจะเป็นยังไงเหมาะกับรูปหน้าแบบไหนต้องไปชมกันในช่วง
ถูกต้องครับ
Head ค่ะ
ในช่วงของ Head นะครับ มักจะมาแนะนำเครื่องทำโซดาสปานะครับคาโบเทล่าซึ่งมันมีคุณสมบัติมหาศาลมากมายเลยนะครับ คุณสมบัติของโซดาสปานะครับสำหรับผมนะครับมีอยู่ สี่ อย่างหลักๆด้วยกันนะครับ หนึ่ง อันแรกเป็นการผลักดันคาร์บอนไดออกไซด์เพื่อให้กระตุ้นให้ร่างกายมีการสูดออกซิเจนได้มากขึ้นนะครับทำให้ไหลเวียนของโลหิตได้ดีขึ้น สอง เป็นการดีท็อกซ์นะครับเป็นการดีท็อกซ์ที่ชำระล้างสิ่งสกปรกหรือคราบมันได้หมดจดนะครับตามหนังศีรษะ สาม คือการปรับ balancing เพราะค่า พี เอช ของโซดาสปานะครับมี สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า ค่า พี เอช มันเหมือนเอ่อเป็นกรดอ่อนๆ เหมือนเอ่อ น้ำมันใต้ผิวหนังของหนังศีรษะเรานะครับ ข้อสุดท้ายก็คือการกระชับรูขุมขน และก็เส้นผมมีเงางาม เพราะว่ามันมีประจุบวกนะครับ เส้นผมเงางามและผมหวีเรียบง่ายจะไม่พันกันนะครับครับ เครื่องโซดาสปานะครับเป็นเทรนด์ที่กำลังฮิตอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นณตอนนี้นะครับ ซึ่งประเทศไทยมีร้าน Mark Thawin เป็นเครื่องแรกนะครับ แล้วที่ คือการบริการอย่างนี้นะครับ นอกจากการใส่ใจในการเลือกในสถานที่บริการต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการใช้ผลิตภัณฑ์นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าของพวกนี้การนำเข้านวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยต้องมีการเรียนรู้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนวัตกรรมดีๆจากคาโบเทล่าด้วยนะครับ
ได้รู้วันนี้เลยค่ะพี่มาร์คเจ้าผมบ๊อบแบบ
ครับ
one length ที่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม
มีใครในสังคมบ้างคะที่เขาแบบทำผมแบบนี้อยู่คะพี่มาร์ค
ก็ก็อย่างที่สองอาทิตย์ที่แล้วที่มา fly ให้เราดูอะครับ
โยคะฟลาย
ใช
โยคะบิน
่ปาจีแล้วก็เห็นไหมครับบ๊อบตลอดกาลพี่ม้าอรนภาสุดสวยของเรา
ป้าจี โอ้โหใช่แล้วค่ะแล้วในฮอลลีวูดล่ะคะ
ครับ ก็คุณเคที่เพอร์รี่ที่แบบเป็นบ๊อบแล้วสีผมอย่างเงี้ยครับ
โอ้ใช่ คนนี้ก็สีผมจัดจ้านมาก
อืม ใช่
เป็นที่นิยมตลอดกาลเลยนะคะแต่จริงๆแล้วผมบ๊อบยังมีอีกโอ้โหหลายทรงหลายแบบนะพี่
ใช่ถูกต้องครับ เอาไว้อาทิตย์ต่อๆไปแล้วผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ
ใช่ นะคะ ก็สำหรับช่วงนี้ต้องขอบคุณนะคะ
อืม ครับโซดาสปานะครับอ่าคาโบเทล่า
นี่นะคะ ก็ต้องติดตามกันส่วนใครนะคะ ที่อยากจะทำโซดาสปาบ้าง
ครับ
นะคะ อยากจะมารับฟังคำปรึกษานะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องเทรนด์ผมดีๆ
ครับ ครับ
จากพี่ Mark Thawin ก็มาได้เลยนะคะบอกร้านก่อนพี่อยู่ตรงไหนคะ
ครับ ใช่ศิวราทาวน์อินทาวน์นะครับ ลาดพร้าว เก้าสิบสี่ นะครับ มาไม่ถูกโทรมาเลย ศูนย์สอง
ค่ะ
เก้า สาม สี่ เจ็ด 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 หก นะครับ
ใช่ หรือว่าดูรายการเราอยู่แล้วก็เปิดนะคะ ไอพง iPad ของคุณอยู่เนี่ยก็เข้าไปเลยใน
อืม
facebook dot com slash mark thawin ไปคลิกไลค์หรือคอมเมนต์กันได้
ครับ อืม
ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะโซดาสปาคาบูเทล่าค่ะ เอาล่ะ
ครับ
ช่วง Head ของเรายังไม่หมดใช่ไหมคะพี่มาร์คเราไปรับรู้เรื่องของเทรนด์ผมกันไปแล้วตอนนี้ต้องมาดูเรื่องของการดูแลการเซ็ตผมกันบ้าง
อืม ครับ ใช่การเซ็ตผมง่ายๆครับ เป็นช่วงที่พี่จะมาแนะนำในการดูแลผมแบบง่ายๆ ด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆของโมโตเบเน่นะครับ ผลิตภัณฑ์ที่ดีสำหรับผมของคุณและช่างผมของคุณ ไปพบกับอาจารย์ไก่เลยนะครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ